สวัสดีค่ะ สวัสดีสุกุสคนเนาะกะห่างหายกันไปโดน ยังมาพอกันคือเก่าคือหลังกับครีมมี่นะคะเมื่ออ่าเมื่อวานนี้มากินอาหารชนิดหนึ่งเป็นราดน้านะคะ ราดน้าเมื่อวานนี้มากินน้องหนึ่งอ่าเขาเลยบอกว่าแบบรีวิวการกินให้เบิ่งแน่สันว่ามื้อนี้ก็สิเลยมารีวิวการกินอ่ะซูมมาเลยค่ะมาทางนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นราดน้านะคะ ราดน้าไข่นวลนะคะ ราดน้าไข่นวลแบบแบบแบบโพดโพ แบบอลังมากดูสิคะ ไข่นวลนี่เบิ่งสิคะบ่ได้มีเส้นเป็นจะทำอันนี้เป็นเส้นราดหน้าเลยนะคะ ราดน้า หมูนุ่มค่ะ เนี่ยค่ะ หมูนุ่มนะคะ แล้วก็ไข่นวลค่ะ เมืองไปประมาณจะเป็นคือโรตีกรอบแต่ว่าแห่งเลิศก็นั่นอลังการก็นั่นนะคะ เดี๋ยวสกินให้เบิงสิลิมซุ่ม คนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ สิลิมซุ่มเดี๋ยวมันนี่อันนี้เป็นหมูนุ่มเด้นี่มันสินุ่มแท้บ่เป่ากันเลยอะไรคะซิมก่อนค่ะ <laughs> เจ้าของร้านถามมา นุ่มจริงไหมครับประสันว่ายังบ่ทันซิมอยู่ค่ะ ซิมก่อนนะอืมเข้าไปในปากเนี่ยไม่ต้องยำก็ได้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นเลี่ยๆเลือดเลยนะคะแบบเกินเหตุยี่หลีค่ะ เลิศยี่หลีค่ะ ที่นี่เขาอยู่ร้านอะไรนะ
ร้านอะไรเดี๋ยว
แอบไปที่ร้านสิ
ร้านซิดนีย์นะคะ อยู่ที่
ตอนนี้เขาอยู่นี่แหละค่ะที่มากินร้านในน้องเด่นนะคะที่ใกล้มอวิทยาเขตหนองคายเองค่ะ เป็นร้านซิดนีย์ค่ะ กินอยูนี่ซิดยูนี่ค่ะ
นั่งที่นี่ซิดที่นี่
นั่งยูนี่ซิดที่นี่นะคะไม่ได้มีตำบักหุ่งซิดนะคะซิดที่นี่เลยโอเคป่ะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค เดี๋ยวรีวิวการกินซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวกี้เมย์กินก่อนเด้อค่ะเด้อกินก่อนค่ะ แบบแซ่บแบบเกินเหตุยี่หลีนะคะซิดนี่ค่ะ เมื่อกี้กินไปลืมรีวิวเนาะลืมเอาเอาลองฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูนิดนึงจะเป็น
อันนี้อย่าง
ไฮซิมาอาหารอิตาเลียน
สปาเกตตี้
เอออาหารอิตาเลียนนิดหน่อยนะคะจะเป็นสปาเกตตี้นะคะสปาเกตตี้พริกไทยดำค่ะ
สปาเกตตี้พริกไทยดำ อันนี้ใครกิน
ค่ะ กินว่าเป็นค่ะ กินเป็นแต่ขนมเส้น <laughs> ก็เลยว่าค่อยมากินปานไหนค่ะ
<laughs> โอเค
โอเคซ้ำนั่นค่ะ เดี๋ยวกินก่อน บ๊ายบาย